คิดหยังโบกโบกเป็กอยู่นี่ ฮะ เปิด ม่างรถกูอีกแล้ว มันเป็นอิหยังล่ะ
ลือ ลือใจเนาะ
ฮะ
ใจ แต่ว่านายังนานี่เดือนนานี่ สิฮอดนี่หาหกมือจะว่า หาหยัง
ม่างออกเบิด กองเอเล่ ม่างออกแค่หยัง พูด มึงสิแยกอะไรขายบ่
เหนือเชียงกง
ฮะ
เชียงกง
โอ้ยพูดพูดอุบาทเว้ย เฮ็ดคนลนอยู่บาทนี่ เบิดรอเลย เอา เฮ็ดหยังบาดนี่
เชื่อม
เชื่อม
มันบ่หวาน
เอาน้ำตาลอยู่บ่ มั่งออกจนว่าเป็นรถ
เกิดมาจะเป็นรถไถโกแขกเลย
น้ำมันคือย่อยแท้ล่ะนี่
มันยังไง
เดี๋ยว สิ้นล้อ
ห่วยบ่หัวบ่ซึมบ่แม่นสวดเด้
ยังก่อ
บ่หัวบ่ซึมบ่แม่นสวด
บ่หัวบ่ซึมบ่แม่นฟอร์ด อืม ม่างออกเบิด พวงมาลัยเป็นหยังนี่คือม่างนี่
มาหัวซื่อนี่แหล้ว บ่เป็นหยังหรอก
โอ้ยมุนเอเล่ว่ามันเตะเห็ด เฮ้ย
เสกเสกความพร้อม
มันห่างบ่
มันบ่ห่างแล้ว
มันเป็นจั่งใด
เอาออกเสื่อมหูหยังซื่อๆหูคานมันแตกแตก
โอ้เนี่ย
อืม
แตกอะไรเนี่ย มันก็แตกได้วะ แม่นเสื่อมดูโพดบ่เหล็กมันเหล็กมันเหล็กมันกรอบ <laughs>
มันเสื่อมมันจะกรอบอยู่แล้ว กวาดเรียกว่าระวังกรอบ
ทอด ทอดจะกรอบ เชื่อมมันบ่กรอบบ่
บอก
มันหวานซื่อบ่ โอ้ย ว่ามันเฮ็ดหยังปุกปิกปุกปิก อิหยังมันอันนี้ ว้ายฮ้อนตัวนี้คือบ่บอก
จับรู้จับมัวรถ
รื้อออกให้หยังก่อนจะถามกันนะ
ใส่กีบกีบอ้อยไหม
โหสิใส่คีบ
ดิกีบ มาฤดูกาลแล้วเนาะ
โอ้นี่
ยังว่าเกิดมาจะเป็นรถโกแขกก็ใส่ทุกอย่าง
บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลยตัวนี้
บ่
โอ้ ว่ามันมากออกแค่หยังบัดนี้แท้สิใส่คีบ ฮอดยามใส่คีบแล้วบ่ตัวนี้ โอ้ยยักษ์ใหญ่เว้ย โอ้ยนึกว่ามันม้างให้หยังที่แท้สิใส่คีบ ก็ว่าจั่งซั้นได้แม่เนาะ ว่ามันม้างรถกูเฮ็ดหยัง แต่เช้าๆพู้น
เล็กเนี่ยมาแข่งกันแต่ปอกแปกปอกแปกปอกแปก
โอ้ยเหล็กหล่อ บ่อยากกับเหล็กหน้าตาดีบ่จักบ่ อืมเพิ่นจะใช้คีบ มันก็เลยม้างออก
เอาเอฟเชื่อมาซอยนะ
ชิ้นคือหัวแท้เลยชิ้นล้อนี่ ฮะ
ใส่ไปเจ้าก่อน
หัวข้างเดียว
มันเป็นเป็นบ้านที่นั่น
แก้ไปสองรอบแล้วเดะบ่หาย
ไม่ได้ไปถึง
กึ่งเอ้ยสิอยู่บ่แหล้วหั้นบ่ซื้อใหม่ เผามันน่ะ
คือไม่ได้ข้าโยไปเสื่อมเพชรใส่เอารถ
รถมันแรงบ่เรื่องใด
เก็บทิ้งค่ะ
โอ้ สภาพบ่เป็นรถไถเลยว่าม้างออกคักม้างออกแน่โอ้เฮ็ดแต่ส่ำเนี่ย
หวดเพชรยังดีเลยคน โลกเพชรดีโลกมันประจำตัว
จอกเหรอวะ โอ้สิใส่รถคีบเลยอะ
ไปจีบแล้ว
สิเปิดโรงงานแล้ว
งานไทยบ่มีเนาะ
โอ้เอาไว้ดีแน่บางคนนี่งานหูจักแต่อยากได้เด้
โอ้ยได้ก็ได้ตัวต้องข่อยเนาะ อยู่ออกแล้ววะ
โอ้ยฮอดฤดูกาลแล้วตัวนี้
อ่านแล้ว
ลมวีวีเกี่ยวข้าวแล้ว
เก็บผลผลิต
เกี่ยวข้าวแล้วเอาความหวานไปขายบัดนี้